สวัสดีค่ะ
บ้านนี้ทำไมใหญ่จังคะ
คนอยู่เยอะค่ะ
คุณยูโยค่ะ มีเกาะเต่า มีสิงโต มีเกาะเต่า มีสิงโต
<laughs> มีอะไรอีก
มีเกาะเต่า
มีหอยไหม
มี
มีเรือป่ะ
มี
มี มีลิงป่ะ
อะไรนะ ไม่มีครับ
อ๋อ นึกว่ามี มี มีอะไรอีกนะ
มีฝรั่ง
โอ้ มีฝรั่งด้วย หล่อป่ะ
ค่ะ
พอใจชอบฝรั่งเหรอ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกอะ
แล้วนะ มีพัดลม
มีพัดลม
มีหมอน มีหมอน
แล้วมีน้ำทะเลป่ะ
ไม่แม่
อ้าว มีน้ำป่ะ
ไม่แม่
มีคลื่นไหมคลื่นอะ
ไม่แม่
ที่เรากระโดดอะ
ไม่แม่
มีไหม เยอะป่ะ
เยอะๆ
แล้วมีอะไรอีก
แต่แล้วนะ มีเกาะเต่าอ่ะ
มีอะไรอีกมั่ง
มีเกาะเต่ามีสิงโตมีหมา
มีหมาป่ะ แล้วมี แล้วพอใจมากับใครที่เนี่ย
กับใครนะ
มากับเพื่อนใคร
หวานพ่อ
เยอะไหม
เดี๋ยวก็เยอะมาก
เยอะมากเลย
ครับ
ใจดีป่ะเพื่อนพ่อ
ใจดีอ่ะ
หืม
ใจดี
อย่าแคะ
อาจจะเจ็บ อาจจะเจ็บบ้า
แล้วพรุ่งนี้พอใจกลับบ้านไหมคะ
ครับ
ทำไมอะครับ
เปิดที่นี่ครับ
เหรอ บ๊ายบายก่อนนอนแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ
จุ๊บจุ๊บ
อันนะ
ค่ะ